ที่ผ่านมาครับ ศูนย์การแพทย์ IMDC และโรงพยาบาลพญาไทสอง ได้ทำการลงนาม เอ็ม โอ ยู เพื่อยกระดับความร่วมมือด้านการแพทย์ ซึ่งความร่วมมือในครั้งนี้ครับ มีจุดประสงค์เพื่อยกระดับการบริการด้านสุขภาพ โดยการขยายเครือข่ายทางการแพทย์ ที่จะเพิ่มประสิทธิภาพการดูแลผู้ป่วย แลกเปลี่ยนความรู้และประสบการณ์ของทั้งสองฝ่าย ที่มีความมุ่งมั่นให้ผู้ป่วย สามารถเข้าถึงการบริการที่มีประสิทธิภาพ รวดเร็วและสะดวกยิ่งขึ้น ผู้บริหารศูนย์การแพทย์ IMDC กล่าวครับว่าการร่วมมือในครั้งนี้จะช่วยสร้างความแข็งแกร่ง ด้านการแพทย์ การบริการของศูนย์การแพทย์ IMDC ทั้งเป็นการสร้างโอกาสให้เจ้าหน้าที่หมอและพยาบาลของศูนย์บริการ IMDC ได้รับความรู้ใหม่จากผู้เชี่ยวชาญจากโรงพยาบาลพญาไทเพื่อนำประสบการณ์ดังกล่าวมาพัฒนาในด้านบริการและดูแลผู้ป่วยของสปป.ลาวให้ดียิ่งขึ้นครับ ขอบคุณข้อมูลข่าวจากไทยเทรดเซ็นเตอร์เวียงจันทน์